สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เรามาให้สามรัฐนะคะ สามรัฐเยอรมนีอังกฤษรัสเซียนะคะวันนี้ วันที่สิบแปดนะคะ สิบแปดเดือนแปดนะคะ วันนี้จะเขียนอะไร เจาะให้นะคะเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็กันให้เด่นๆของเขานะคะ เด่นๆเลยแปดหกนะคะ นะคะสามเจ็ดนะคะ เด่นตามลำดับนะคะ สี่เจ็ดนะคะ ก็สองหนึ่ง สองหนึ่งต้องมีเจ็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็หกสาม หกชุดเด่นๆนะคะเด่นมากมายสามชุดบนนะคะ เจาะเม็ดเดียวแปดหกค่ะตัวนี้นะคะ กันอีกตัวหนึ่งก็จะมีหกเจ็ดนะคะกับเก้าเจ็ดค่ะ วันนี้จัดไปเลยนะคะวันนี้ วันนี้เด่นที่ วันนี้เด่นที่ เจ็ดกับสี่นะคะ ฟันเจ็ดรองสี่นะคะ สามตัวก็น่าจะเป็นเจ็ดสี่แปดเจ็ดสี่หกนะคะ เจ็ดสี่แปดเจ็ดสี่หกนะคะเด่นๆนะ นะ เม็ดเดียวถ้าไม่แยกกันมาก็แปดหกเลยนะคะ สามตัวก็จับกันเอานะคะในนี้แหละนะคะ แล้วก็ก็เจ็ดสามแปดเจ็ดสามหกประมาณนี้นะคะ เจ็ดสามแปดเจ็ดสามหกค่ะ นะคะตัวนี้เผื่อเจ็ดกับหกแยกขากันมานะคะตัวนี้ นะคะตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะตัวนี้เลขตามสูตรนะคะ ตามสูตรนี่ให้เม็ดเดียวตามสูตรเจาะนะคะ เจาะเม็ดเดียวแล้วก็ตามนี้นะคะ เรียงลำดับนะคะตัวนี้เด่นมากมาย ฟันเจ็ดรองสี่สายลูดถ้าลากก็เจ็ดสี่นะคะ ถ้าลากสายลากลากเจ็ดสี่นะคะเจ็ดสี่เจ็ดสามค่ะ นะคะ ลากเจ็ดสี่เจ็ดสามนะคะตัวนี้ เจ็ดสี่เจ็ดสามนะคะถ้าแปดหกมาบนก็ ก็ลากแปดหกไปอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ก็ลากแปดหกไปอีกตัวหนึ่งนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะหลังเลขออกนะคะ ว่าจะมาตามที่เราคิดไหมนะคะ นะสนุกสนานนะคะ ตัวนี้ เป็นแนวทางตัวเลขนะเอาไว้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ ชอบ ช่อง Maxwin Number One นะคะ ตัวนี้ เป็นแค่แนวทางนะคะ สำหรับคนชอบคิดนะคะ แนวทางคอเสี่ยงนักเสี่ยงโชคทั้งหลายนะคะ นะชอบเสี่ยงโชคกับสามรัฐหุ้นต่างประเทศนะคะ เยอรมนีอังกฤษรัสเซียนะคะ ตัวนี้ เรามาลุ้นด้วยกันนะคะประมาณเที่ยงคืนนะคะออกนะ เที่ยงคืนน่าจะรู้ผลแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ฝากติดตามเพจเราด้วยนะคะ เพจเรานะคะ อยากให้กดติดตามเพจเราไว้นะคะ นะ เพจเราจะอุดหนุนกันที่ตรงเพจนะคะ พาตลอนขายทุกอย่างนะคะ เสิร์ชเข้าไปดูได้นะคะ นะ พาตลอนขายทุกอย่างนะคะ ต่อไปแล้วเอาสินค้ามาขายตรงนี้นะคะ นะช่วยอุดหนุนแม็กวินนัมเบอร์วันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ไปกันแล้วไปจริงๆแล้วค่ะ ซื้อตัวไหนขอให้ได้ ซื้อตัวไหนขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดทุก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 ท่านค่ะ บ๊ายบาย